<laughs> เป็นไงครับ หมดสภาพเลยครับ เที่ยวน้ำตก 1 คืน 2 วันครับผม มันก็สิประมาณนี้แหละครับผม สันเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นำด้วยนะครับผม ถูกใจยังไงหรือติชมตรงไหนก็คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปได้เด้อครับผม ด้านล่างคลิปคอมเมนต์ได้ครับผม ตอบทุกคำครับ ทุกคำถามครับผม สวัสดีครับผม ฝากติดตาม กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้นำด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ พาไปเที่ยวน้ำตกนครนายกครับผม ว่าฮ้อนๆ แบบนี้ สงกรานต์แบบนี้สิเป็นจั่งใดครับ โอเคครับผม ไป